เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2567 ณ ลานอเนกประสงค์สถานีรถไฟท่าพระ ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายยุทธพร พิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ในการนี้พันเอกสหภาพ บุตรลา รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน กองพันมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกิจกรรม พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการ ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน พสกนิกรทุกหมู่เหล่า เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยความมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสามัคคี ประกอบกิจสาธารณะ โดยไม่หวังผลตอบแทน เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน โดยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 2 แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ทรงมีคุณูปการต่อประเทศไทย ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ทรงมีอัจฉริยภาพด้านวรรณคดี ในยุคของพระองค์ถือว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีไทย ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ บทละครนอกต่างๆ บทแห่เรือและกาพย์แห่ชมเครื่องคาวหวาน ซึ่งเป็นมรดกทางด้านวรรณกรรมให้กับปวงชนชาวไทยจนถึงทุกวันนี้ การทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน